สวัสดี FC ช่วง Normoyanawet ทุกท่านค่ะ ได้เวลาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 มกราคมค่ะ ไพ่ของวันอาทิตย์เรื่องทั่วไปขึ้น The Fool นะคะ คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ ได้เรียนรู้แล้วก็สนุกสนานกับสิ่งแปลกใหม่ อาจหมายถึงการได้ท่องเที่ยว ได้เดินทางไปในที่ต่างๆ ที่แปลกใหม่ค่ะ ไพ่การเงินนั้นขึ้น 6 เหรียญ หาเงินง่าย ใช้เงินคล่อง มีเงินแล้วชอบทำบุญทำทาน อาจมีคนมาขอหยิบยืม ขอความช่วยเหลือจากคุณในช่วงนี้นะคะ หรือตัวคุณเอง ช่วงนี้ก็มีคนเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่เช่นกันค่ะ มาดูไพ่การงานบ้างนะคะ ขึ้นเป็นไพ่ Judgment การงานมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนตำแหน่งก็มีการพัฒนาอาชีพ หรือว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับงาน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจ เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นเป็นไพ่จักรพรรดินีค่ะ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็ระวังโรคอ้วนด้วย ไพ่ความรักขึ้นสี่ดาบ คนโสดยังคงเงียบเหงา ควรพักกายพักใจนะคะ พักเรื่องความรักไปก่อนในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนมีคู่ความรักไม่หวือหวา นิ่งๆ ไม่โรแมนติก จืดชืดออกน่าเบื่อนะคะ ไม่ค่อยสนใจกัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ